ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย เออ ปกติปะวะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ด้วย อย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าใครไม่กดพี่ใจแฮกไอดี Roblox ทุกคนมากดของพี่ อย่าลืมกดตูดด้วย กดตูด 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 ตูด ตูด ตูด
ยัง
ตูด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 ไปแล้วครับ นี่คือกล่องสี นี่กล่องสีของพี่ใหญ่ อะไรวะ นี่ อุ้ยสีกระดุกกันแกง ไม่สุดเลยเบ็ด ทุกคนต้องมาไอ้สัตว์ ต้องไม่กด เพราะแบบนี้ อีกแย่ยอดวิวเยอะ ใครบอกกูว่าลุงมาสวย ไม่ไปครับ ไปแล้ว นะเมื่อกี้ เราเล่น ระบายสี ถ้าทุกคนคิดว่าผมระบายสีไม่สวยนะ การศิลปะผมได้ที่หนึ่ง ศิลปะผมได้ที่ที่โหล ไอสัตว์เนี่ยสีแม่งก็ไม่ออก สีบ้าเลยวะ อืม อืมกบเหลากู กบเหลากูแตก ทุกคนดูกบเหลา กบเหลาแตก ทุกคนดูนี่นะ บายบายน้องด้วย ไปด้วยเซ็ตดูนี่ ฟุบ ขอหากวนอารมณ์ เลือบ ดูสิวจิ้ว จิ๋วมาก มันต้องเปลี่ยนกล้องแล้วมันก็ต้องไปวาดรูป มึงดูสภาพสี เมื่อกี้เล่น พี่ไม่แคร์มันด้วย ประหยัดสี ตัวแตก ก็เหล่ามันแตกไปแล้วอันนึง ทุกคน พี่ว่าศิลปะพี่ได้ที่หนึ่งว่ะ มันต้องปิดกล้องแล้วไปวาดอ่ะ แล้วพี่กลับมานะ บ๊ายบาย ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ดูฟักบุย ทุกคนบอกว่าพี่มีสีดำไหม มี อยู่ในกระเป๋า แต่พี่ขี้เกียจออกมา ไม่เชื่อดู ไอ้สัตว์เลย จุด อยู่โรงเรียนวัดหลวงท้ายตลาด เออ นี่ มันยาวมากเลย กูลืม ตูตูตู ตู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  เปิดวิหาไปมันเหนือตัดชิปก่อน ชอบปุ้มชะปะชะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว แม่งไปลงตรงหนังไปหมดเลย แป๊บนึงนะพี่ขอไปฉี่ก่อนเราตั้งกล้องเอาไว้แป๊บ ตั้งกล้องเดี๋ยวฉันกูฉี่ ไอ้เหี้ยจะค่ำจะคืนแม่งก็ฉี่ ควงยี่เค ไปแล้ว ถ้าไม่กดไลค์นะโดน บัวคำ มาแล้ว แล้วว่า ครัวซอง ครัวซอง แม่งมันไรคูฉี่แม่งปวดขี้ทุกที ทุกคนเป็นมองผลไหม นู่นห้องน้ำพี่อยู่นู่น นู่นเห็นตรงนั้นไหม นั่นแหละนั่นแหละห้องน้ำพี่ พี่ขอไปขี้ก่อนขี้ อย่าตูตูด ตายถ้ามึงไม่กดไลค์มึงตาย
แล้วมันไม่เอาผ้าเช็ดตูดให้แห้งล่ะวางแข้งวางขาน่ะ สกปรก
นี่การล้างตูดมาตั้งอย่างนี้ จุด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 
แล้วเอากางเกงมาดูที่ขี้ติดไหม แล้วมาดมนี่เหม็นไหม
อืมอร่อย นี่คนขี้ขี้ กวย ของกวยอะไรแสน บายบายนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยแซด